แชมเปี้ยนเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็น โล่ตำรวจนะครับ สวัสดีครับผมสน.พระเครื่องวันนี้จะนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมวัดเกริ่นกฐินมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษากันนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ติดรางวัลงานประกวดที่โรงเรียนในร้อยสามพราน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดนี้เลยนะครับ ไปชมกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับแล้วดูอย่างไรนะครับซึ่งพระชุดนี้นะครับเป็นของคุณธนิตศักดิ์แดนทองนะครับที่นำมาให้เรา ทำเป็นคลิปวิดีโอให้เราได้ชมและศึกษากันนะครับไปชมในคลิปกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับติดตามชมในคลิปนี้ให้จบกันนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกสภ.บ้านหมี่เป็นชุดกรรมการนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองนะครับอันนี้ติดรางวัลที่หนึ่งมาที่งานประกวด โรงเรียนในร้อยตำรวจสามพรานนะครับล่าสุดนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเจ้าของพระก็คือคุณธนิตศักดิ์แดนทองนะครับ เขาได้ฝากพระมาร่วมส่งประกวดนะครับแล้วก็ อนุเคราะห์ให้เรา ทางช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel มาทำเป็นคลิปวิดีโอ มาให้ ท่านผู้ชมได้ชมในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ว่าจำนวนสร้างน้อยมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็เพิ่งเห็นนะครับอันนี้นะครับเป็นแชมเปี้ยนเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านที่เก็บไว้เขาก็ไม่ค่อยเอาออกมานะครับอันนี้เป็นงานประกวดใหญ่ระดับประเทศนะครับเขาก็เอาพระที่เขาสะสมมาร่วมประกวดนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เหรียญรุ่นนี้สร้างปีห้าสี่นะครับ นี่นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมด้านหลังว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ชมด้านหน้าก่อนนะครับนี่ อันนี้คือด้านหน้าของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับผมแทบไม่อยากจะไปแตะต้องพระเขาเลยนะครับเพราะว่าพระสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็น โล่ตำรวจนะครับซึ่ง รุ่นนี้นะครับ ท่านพันตำรวจเอกวารินทองตานะครับ ก็ได้มาขออนุญาตจัดสร้างนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์ก็คือจะนำปัจจัยทั้งหมดนะครับไปก่อสร้างสภ.บ้านหมี่นะครับนี่นะครับ นี่แล้วก็สร้างเสร็จก็มีรั้วมีซุ้มอะไรนะครับท่านใดที่ไปที่สภ.บ้านหมี่ก็จะเห็นชัดเจนนะครับจะมีป้ายบอกอะไรชัดเจนนะครับก็คือนี้แหละครับปัจจัยที่ทำเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะฮะมีตอกเลขชัดเจนนะครับ เป็นรุ่นที่หายากมากๆนะครับ แล้วก็ข้าราชการตำรวจก็นำไปบูชาติดกายนะครับที่ผมบอกว่ามีประสบการณ์มากมายนะครับแต่ละคนก็เจอประสบการณ์หลายๆแบบนะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เหมาะมากนะครับท่านใดที่รับราชการตำรวจนะครับซึ่งก็จะมีเนื้อทองแดง เนื้อเงินอะไรมีสร้างอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปชมในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ครับก็มีลงไว้ให้ศึกษานะครับแล้วก็มาติดตามในทาง Facebook นะครับก็จะมีเพจ สอนอพระเครื่อง เอฟ ซี นะครับแล้วก็ในชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินครับก็มีศิษยานุศิษย์นำมา ให้บูชานะครับเข้าไปชมได้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่ เหมาะมากนะครับท่านใดที่รับราชการตำรวจนะครับ คือครบอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ หลวงพ่อตั้งใจเสกมากๆนะครับที่นำ เหรียญรุ่นนี้มาให้ ลูกศิษย์ได้บูชานะครับซึ่งวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับไปก่อสร้าง สภ.บ้านหมี่นะครับแล้วก็มีรั้วด้วยนะครับที่ที่ผมไปเห็นมานะครับท่านใดที่ไปก็จะเห็นนะครับ นี่ครับรูปแบบของเหรียญรุ่นนี้นะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ เหมาะสำหรับข้าราชการนะครับที่ ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้นะครับ เอาไปเลี่ยมบูชาติดกายนะครับ แล้วก็ มีรายการประกวดหลักในโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนยอดนิยมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นะ ก็ฝากติดตามชมในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็จะมีเกี่ยวกับวัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมวัดเกริ่นกฐินและพระเกจิอื่นๆมาลงให้ชมและศึกษานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ